ทุเรียนสวนเนี้ย ผมรับรองได้เลยว่าผมกล้าพูดเลยว่าทุเรียนสวนนี้คือเป็นเป็นทุเรียนสวน RD ผมตั้งให้เลยว่าเป็นทุเรียน RD
อืม
ตัวนี้
มีความมั่นใจ
มั่นใจเลยแหละ
ว่าผลของ RD มีชัดเจน
ไม่รู้คือจะออกมายังไงผมก็ต้อง
อืม
ผมจะบอกได้เลยว่าเป็นทุเรียน RD เพราะว่าผมใช้ RD เป็นตัวหลักตัวยืนมาตลอด
อืม อืม
ครับ ผลจะออกมายังไงรอรอรอตอนที่ผลแก่ผลสุก แล้วรสชาติเป็นยังไงแต่ปีที่แล้วนี่ที่ส่ง
อืม
ต่างจังหวัด ให้ลูกค้าก็
อืม
ไม่มีคนไหนที่จะสั่งครั้งเดียว
อืม
สั่งแล้วต้องสั่งอีกน้องที่เชียงรายครับ
ติดใจติดใจ
อ่า อ่าเพื่อนที่เชียงรายที่ติดตาม เฟซบุ๊ก กันมาพอเขาสั่งไปกินปุ๊บ
ครับ
พอสั่งพอสั่งปุ๊บ อ่าเพื่อนเขา เขาก็แบ่งกันกินแบ่งกันชิมแล้วเพื่อนต่อเพื่อนปากต่อปากผมส่งเชียงรายปีที่แล้วนี่
อืม อืม
หลายร้อยโล
อืม
หลายร้อยโล
ก็เลยมั่นใจ
ครับแถวแถววัดร่องขุ่นประมาณนี้
อ๋อ
ครับ
<laughs> เขาก็เอ่อติดใจแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องรสชาติคุณภาพ เราไม่สงสัยแล้วนะครับ เอ่อจำนวนทุเรียนที่จะออกมาเยอะนี่ต้องขายได้อ่าดีแล้วก็มีราคาแน่นอนนะครับ ก็ขอขอบคุณลุงวีระนะครับที่ ใช้คำพูดว่าทุเรียนเนี่ยเป็นทุเรียน RD เพราะว่า เราไม่ต้องมาเอ่อ เรามีใจให้กันเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่เริ่มแล้วเริ่มรู้สึกว่าลุงวีระนี่จะใช้ตั้งมาตั้งแต่อายุสองปีเนาะ
ใช้ทุเรียนอายุสองปีก็เริ่มใช้ RD มาใช้ใช้ใช้มาเรื่อย
เออใช้มาเรื่อยเลย เออ แล้วผมก็ใช้โดรนเอ่อมาบินให้
ตั้งแต่สมัยที่เป็นป่ากล้วยอยู่
อ่า อ่า
เมื่อสองปีที่แล้วจะเป็นป่ากล้วยอยู่
ใช่ตัดปากกล้วยแล้วก็ตัดกล้วยแล้วก็ใช้มาเรื่อย
ครับ ใช้ใช้ไปเรื่อย
เอ่อเราดูแลกันมาแล้วก็มีความจริงใจให้กันนะครับลุงวีระก็ เอ่อกล้าที่จะพูดว่าเป็นทุเรียน RD ก็คือเราไม่ต้องมาทำซื้อลงทุนทำสวนทุเรียนเลย <laughs> เป็นเป็นการทดลองร่วมนะครับ ร่วมกับลุงวีระเลยว่าเอ่อผลของ RD คือผมอยากให้ ผลงานงานวิจัยแพร่หลายไปสร้างประโยชน์ให้เกษตรกรในพื้นที่ได้จริงนะครับ และดินน้ำ อากาศอะไรต่างๆ ก็จะดีตามไปด้วยนะครับ ก็จะทุกอย่างเงินในกระเป๋าก็เยอะขึ้น <laughs> ในการเอ่อเขาเรียกว่า เอ่อคืนทุนได้เร็วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ให้ลุงวีระล่ำลาท่านผู้ชมสักนิดหนึ่ง แล้วก็มีข้อคิดอะไรให้ท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
ครับก็ ขอขอ ขอเชิญพี่น้องเกษตรกรนะครับ ให้ลองใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง ดูนะครับ อย่างที่ผมใช้นี่ผมการันตีเลยได้ว่ามันได้ผลทุกอย่างครับ ได้ผลทุกอย่างเราใช้
อืม
ในช่วงระยะได้ทุกทุกระยะของพืชครับ ไม่ว่าจะเริ่มปลูก เริ่มปลูกอย่างพวกมันเทศพวกข้าวโพดพวกถั่วลิสงเลยผมใช้ตลอดครับ แล้วก็ไม่เคยผิดหวังสักรอบครับ
อืม เป็นตัวอย่างที่ดี
ครับเราใช้ไม้ผลก็ดีครับ
อ่า
ขนุนก็ดีครับ
อืม
ทุเรียนก็ดี ฮะ
แต่ละปีที่ผ่านมาเนาะผมก็พยายามจะค้นหาไอ้ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นอ่า ที่มันเป็นอ่า มิตรกับ คนทำอ่ะแล้วก็คนกินอ่ะก็มาเจอ RD สองห้าหนึ่งแหละ นี่แหละที่ว่าเออใช้แล้วทุเรียนผมอ่ะ มันเจริญเติบโตได้ดี อ่าแข็งแรง รูปทรงก็สวย รูปทรงก็สวยแล้วก็รสชาติก็อร่อย ก็เลยใช้มาตั้งหลายปีละใช้มาร่วมเป็นสิบสิบปีแล้ว
ภาพที่เห็นอยู่นี่คือดอกทุเรียนกำลังมานะครับ ลมหนาวมานะครับ พวงมณี เป็นพันธุ์เบานะครับ เริ่มออก นะครับ เริ่มออก ส่วนนี้นะครับ เป็นของ คุณวินัยนะครับ คุณวินัยนี่ก็ได้มีการใช้ RD สองห้าหนึ่งมานานนะครับ การทำสวนทุเรียนนะครับท่านผู้ชมมี จังหวะที่จะเริ่มทำเงินก็ช่วงทำดอกเนี่ยเนาะ
นี่แหละครับช่วงลมลง
อ่า อ่า
ปลายฝนต้นหนาว
อ่าช่วงทำดอกนี้ก็มีก็เรียกว่า ขั้นตอนของเขาก็คือสัญลักษณ์ก็คือสิ้นฝน
ครับ
นะครับหรือว่าหมดฝน
ครับหมดฝน
วัน ฤดูกาลอ่าหรือว่าฤดูฝนเนี่ยหมดจริงๆไม่ใช่กระปิดกระปอย
ครับ ครับ
ถ้ากระปิดกระปอยนี่ยัง
ยังดอกยังไม่เดินครับมีมาบ้างแต่ว่าก็จะฝ่อแดงไป
อ่า อ่า สำหรับวันนี้นี่มั่นใจว่าน่าจะหมดแล้ว
ครับ
ฝนอ่า
ตามที่กรมอุตุประกาศมาก็เนี่ยวันที่เก้าที่สิบอะไรเนี้ยจะมีลมลงจากทิเบตจากจากจีน
ครับ
ก็อ่าเป็นลมที่ว่าไม่มีความชื้นเป็นลมแห้ง ก็จะทำให้ทุเรียนเนี่ยรู้ตัวว่าเออจะต้องออกดอกแล้ว
ครับ ก็จะเป็นจังหวะ เป็นโอกาสทองเนาะ
เป็นการโอกาสทองของชาวสวน
ที่ ที่จะเริ่มดึงดอกออกมา
ใช่ครับ
แล้วก็พัฒนาการดอก
ครับ
จะไม่มีอ่าเขาเรียกว่าเพี้ย เพี้ยแป้งแล้วก็ราเขม่าดำ ฝ่ายกักกันโรคพืชของอ่าประเทศไทยและประเทศจีนหรือว่าต่างประเทศนะครับ ก่อนที่จะบรรจุกล่องเขาก็จะมีการตรวจนะครับ ถ้าสินค้าได้มาตรฐานทั้งมีการตรวจก็เป็นโอกาสที่ดี
ก็สิ่งเหล่านี้คือเป็นตัวสร้างมูลค่า
ครับ
ของการส่งออก
ครับ
ดังนั้นมูลค่าการส่งออกจะต้องขึ้นอยู่กับคุณภาพผลผลิตเป็นหลัก นะ
ครับ
คุณภาพผลผลิตมาจากอะไรมาจากการตัดทุเรียนที่แก่อายุถึงกำหนด
ครับ
ถึงกำหนดสำหรับหมอนทองคือหนึ่งร้อยยี่สิบวันจะต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันถ้าคุณตัดก่อนจากนี้ไปคุณภาพก็ไม่ได้ในเมื่อคุณภาพไม่ได้แล้วคุณจะไปเอาในเรื่องของราคาอะไรทั้งหลายนี้ไม่ต้องไปคิดถึงเลย
ครับ ครับ
กินรสชาติไม่อร่อยไม่ถูกปากกับผู้บริโภคแล้วทีนี้จะไปเรียกร้องราคาเรียกไม่ได้ นะพยายามสร้างพื้นฐานการผลิตที่ ให้มันสมบูรณ์แบบแล้วก็ให้มันถูกต้องถูกหลักถูก ครบครบกำหนดครบอายุที่จะเก็บเกี่ยวอันนั้นจะได้คุณภาพของผลิตที่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภคครับแล้วเราจะเรียกเรียกร้องอะไรก็เรียกได้ในเมื่อคุณภาพของเราได้นะครับ
ได้ราคา
ครับร้านประทีปการเกษตรตั้งอยู่ที่ถนน บริเวณถนนสาม สามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสระแก้วนะอยู่ในบริเวณที่เขาเรียกว่าหมู่บ้านหนองอ้อ อ่าหนองอ้อกับคลองทรายคือคือหมู่บ้านนะครับแล้วอยู่ห่างจากจุดหลักๆก็คือจากสามแยก สามแยกปากแซงมาจนถึงร้านเนี่ยอยู่ระยะประมาณสี่กิโลนะครับอยู่เส้นทางสามหนึ่งเจ็ดแล้วก็จำหน่ายอะไรบ้างจำหน่ายปุ๋ยเคมีสารเคมีปุ๋ยคอกเครื่องมืออุปกรณ์การเกษตรพยายามจะหาแล้วก็เมล็ดพันธุ์นะหามาให้ครบ <coughs> เกี่ยวในเรื่องของการเกษตรเนี่ยพยายามจะหามาให้ครบวงจรในเมื่อท่านเข้ามาแล้วก็จะได้ ได้ได้สินค้าตามที่เราต้องการในเรื่องเกี่ยวกับการเกษตรนะก็แวะถ้ามีปัญหาหรือว่าอยากจะสอบถามอยากจะรู้ข้อมูลอะไรต่างๆก็แวะมาสอบถามหรือแวะมาพูดคุยได้นะครับที่ร้านประทีปการเกษตรเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สี่ ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ขอบคุณครับ
ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ในการใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ในการใช้ RD สองห้าหนึ่ง นี้ ในการฉีด กิ่งเพื่อชักนำดอกนะครับ ดอกทุเรียนก็จะออกมานะครับ รู้สึกจะออกมาก่อน จันทบุรีอีกนะครับ ส่วนการใช้ RD สองห้าห้าหนึ่ง นะครับใช้อัตรา สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ใช้เพื่อ ฉีดพ่นกิ่งนะครับ ภายในทรงพุ่ม ทุกห้าวันเจ็ดวันนะครับ พ่น ใบ เราหยุดพ่นนะครับ ส่วน ในการหยอดโคนนะครับ ใช้ประมาณสองซีซี ต่อน้ำห้าลิตรนะครับ ราดราดโคน หรือจะปล่อยให้ ในระบบน้ำก็ได้นะครับ หนึ่งขวดต่อสิบไร่นะครับ ทุกสิบห้าวันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมชม ต้น อื่นๆด้วยนะครับว่าทุเรียนออกดอก ค่าเฉลี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับส่วนนี้เป็นสวน อยู่ที่นครราชสีมานะครับ คอนบุรีนะครับ สวนลุงวีระนะครับ ดอกทุเรียนที่ออกมานะครับ ก็อยู่ในรุ่น มะเขือพวงนะครับ นี่นะครับมะเขือพวง มะเขือพวงนี่ก็ รู้สึกจะ เป็นรุ่นแรกนะครับ ส่วน เหยียดตีนหนูนะครับ ก็จะมี เป็นจำนวนมากนะครับเป็นรุ่นสองนะครับ แต่ก็จะเอาไว้ทั้งสองรุ่น นะครับ ท่านผู้ชมก็จะ เห็น ค่าเฉลี่ยหรือว่าต้นอื่นๆนะครับ วันนี้นะครับเรามา เก็บภาพนะครับ ของ ทุเรียน คอนบุรีนะครับ ทุเรียน พืชที่ ให้ความได้รับความสนใจนะครับ จาก เกษตรกร เป็นจำนวนมาก แต่ปลูกยากนะครับ หนึ่งมานะครับ ตั้งใส่ในระบบน้ำด้วยนะครับ หนึ่งขวดต่อสิบไร่นะครับ และฉีดพ่น ทุก เจ็ดถึงสิบห้าวันนะครับสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ฉีดพ่น ตั้งแต่ ในช่วงทำใบนะครับ ทำใบได้สามชุดนะครับ ก็มาฉีด พอใบตันแล้วนะครับ เป็นลักษณะที่พร้อมจะออกดอกแล้วก็มาฉีดที่กิ่ง ฉีดในทรงพุ่มนะครับ หลังจากนั้น ทุเรียนก็จะออกดอก มา ให้เห็นนะครับ มีการวิจัย ปริญญาโทปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ Bangkhen นะครับใช้ในพื้นที่ สร้างประโยชน์ในนาข้าวนะครับ งานวิจัยตัวนี้เป็นงานวิจัยนาข้าวหอมมะลินะครับและข้าวทั่วไป ได้ผลผลิตเพิ่มประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนนะครับการใช้ปุ๋ยเคมี และข้าวสุขภาพหรือสุขอนามัยดีมาก ไม่มีโรคแมลงมารบกวน หลังจากใช้แล้วดินจะมีชีวิตนะครับ ผมจึงพยายามผลักดันตัว RD สองห้าหนึ่ง นะครับลงในพื้นที่ให้มากที่สุด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อ สังคมเกษตรหรือ สิ่งแวดล้อมดินน้ำอากาศนะครับจะดี มาก เต็มที่ถ้ามีการใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับจะทำให้ประเทศของเรา ทั้งกินดีอยู่ดีและมีสิ่งแวดล้อมที่ดีกลับคืนมานะครับ แต่ นวัตกรรมใหม่หรือว่าสิ่งใหม่ๆ จะยากนะครับที่จะลงไปในสร้างการยอมรับให้กับ เกษตรกรในเชิงการค้าหรือเชิงพาณิชย์นะครับ ค่อนข้างที่จะ มี ขั้นตอนที่ มิหลายมิติที่เรา เจอปัญหานะครับ ซึ่งคน ทั่วไป อาจจะไม่ค่อยรู้จักเอ๊ะ RD สองห้าหนึ่งเป็นอะไรทำไม มาช่วย ทำให้ทุเรียนดกแล้วก็มีผลผลิตดีมีคุณภาพได้นะครับเนื่องจาก RD สองห้าหนึ่งทำงาน ดูแลหลายด้านนะครับในด้านดินนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับคือ ดินมีชีวิตหมายหมายความว่าใช้ลงไปในดินจะทำให้ จุลินทรีย์ทวีคูณ ขึ้นมานะครับถ้าวัดหนึ่งตารางเซนก็จากประมาณ หนึ่งพัน กลายเป็นประมาณ หนึ่งล้านสิบล้านนะครับ จะเพิ่มขึ้นมาโดยสูตรเนี้ยจะเป็นสูตรที่ทำให้จุลินทรีย์ มีมีการแบ่งตัวหรือว่าทวีคูณจำนวนขึ้นนะครับและมีการ ปลดปล่อยธาตุอาหารให้แก่พืชนะครับ ส่วนโรคนั้นนะครับอย่างยกตัวอย่างอย่าง ลำต้นอ่า
อยู่สองสาเหตุที่ก่อให้เกิดอันตรายแก่ทุเรียนจนถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
อ่า ใช่
เชื้อสองสาเหตุตัวที่หนึ่งคือไฟทอปธอร่า ไฟทอปธอร่านี่เกิดได้ตั้งแต่ในระบบตั้งแต่ใต้ผิวดินที่เขาเรียกว่าเน่าคอดิน
ใช่ ครับ
เน่าคอดินนี่จะไม่เกิดอาการแผลบนลำต้น แต่ ไปสังเกตที่ด้านนอกทรงพุ่มนี่ใบจะด้าน ใบจะไม่สีสดใสนะครับ อันนี้คือไฟทอปธอร่า
ครับ
แล้วถามว่าไฟทอปธอร่าเข้าระดับลำต้นได้ไหม เข้าได้ตั้งแต่ระบบรากจนถึงปลายยอดสำหรับไฟทอปธอร่า ส่วนอีกตัวหนึ่งคือเชื้อฟูเซเรียม ฟูเซเรียมจะเข้าทำลายระบบ ท่อน้ำท่ออาหาร ทำลายท่อน้ำท่ออาหาร แล้วก็ทำลายในส่วนของที่เป็นปลายใบปลายยอด แล้วตัวนี้ขยายพันธุ์เร็วมาก ถ้าสองตัวนี้มา match กันเมื่อไหร่ทั้งท็อป ไฟทอปธอร่าและฟูเซเรียมเข้ากันสองตัวแล้วกลายเป็นท็อปฟิลอันนี้งานเข้าสำหรับชาวสวนจริงๆครับ
ครับนี่แหละครับ การ เสียหาย ของ ชาวสวนทุเรียนนะ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจาก ทุเรียนยืนตายนะครับเกิดจากโรคนะครับซึ่งน่าเสียดายมากนะครับทุเรียนต้นหนึ่งก็สามารถที่จะสร้างเงินได้เท่ากับทองหนึ่งบาทเนาะให้คุณวินัยฝากท่านผู้ชมเนาะ ใช้กันทั่วประเทศเพราะว่า จะได้รวยแล้วก็มีเงิน เยอะเหมือนคุณวินัยเนาะ
ก็ ถ้าคนที่ยัง ถ้าแบบว่าที่จะแบบว่าถ้าคุณว่าคนที่ว่าแบบแบบผมเนาะแบบชอบใช้เอ่ออะไรอ่ะอินทรีย์อินทรีย์เคมีอะไรเงี้ยอ่าตัวนี้ก็ RD สองห้าหนึ่งก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ได้เพราะทำให้เราอ่ะผู้ใช้เนี่ยไม่มีอันตรายมาก แล้วก็ไอ้ทุเรียนที่ว่าได้มาก็อร่อย ก็คนที่ว่าคิดจะทำทุเรียนแบบหลังจากเกษียณเตรียมตัวเกษียณแบบผมเนี่ยอืมลองลองดูครับ ลองดู อาจจะได้คำตอบ ถ้าไม่ลองมันไม่รู้ครับ ต้องลองดูตัวเอง
มั่นใจมาสิบปีแล้ว
<laughs> ก็ใช้มาสิบปีแล้วครับ
อ่าใช้เลยของดีๆอย่างนี้นะไม่รีบใช้หรือว่าไม่รีบหาผมก็นี่แหละพยายามจะเอาข้อมูลเหล่านี้ลงไปเพื่อให้มีคนใช้มากขึ้นจะได้อ่าเป็นการพัฒนาเกษตรให้อีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
อ่าครับ
นอกจากรูปแบบที่เขาทำกันอยู่แล้วถ้ามาทางคุณวินัยนี่ก็รู้สึกว่าจะทำให้ผู้บริโภควางใจได้เนาะว่าว่าได้ของมีคุณภาพ
ครับ ครับ
แล้วก็สุขภาพของเกษตรกรดีขึ้น
ทุเรียนหวานกรอบ หวานกรอบอ่ากรอบนอกนุ่มใน
อืม อ่า
เนื้อเต็ม
เนื้อเต็มเปลือกบาง
ครับเปลือกบางเนื้อเต็ม
เปลือกหนาเปลือกหนากี่เท่าไหร่นะกี่มิลไม่รู้นะ
ก็ถ้าถ้าบางจริงๆ จุดบางจริงๆอยู่ประมาณสองมิล
อื
ครับ ถ้าหนามาหน่อยก็อยู่ประมาณสามมิล
ม อืม
หมายถึงว่าแต่ละลูกจะไม่เหมือนกัน บางลูกหนาหน่อยอาจจะอยู่ประมาณสามมิลสี่มิลประมาณนั้นเต็มที่ละ
อืม อ่า
ถ้าบางจริงๆ คือประมาณอยู่ประมาณสองมิล
อ่า
ในในช่วงที่ไม่มีหนามนะครับ ช่วงที่ท้องร่องหนามครับ
อืม อืมเนื้อเนื้อหนา
ครับเนื้อหนา
เยอะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเนื้อเกรดเอเลยเนาะ
เกรด A ครับ เพราะว่าอ่าทุเรียนมันจะมี A B C D แล้วก็มีตกไซส์ไอ้ส่วนที่ตกไซส์ผมจะไปขายให้แม่ค้าแกะ
อืม อืม
แม่ค้าแกะไม่เคยปฏิเสธเลยพอเจอหน้าปุ๊บก็มีเท่าไหร่ก็เอาไปได้หมด
อืม อืม อ๋อ
เพราะเขาไปแกะขายแล้วเขาไม่ขาดทุนเพราะเนื้อมันเยอะ
เช อ่า
ก็ทำให้แบบว่าเราขายคล่องไงมีของแล้วก็ขายคล่อง
อ่าอ้าวถ้าถ้าอยากใครขายถ้าอยากทำสวนทุเรียนแล้วขายคล่องเนาะ
ครับ
ก็ทำแบบคุณวินัย
ครับ
อ่า
เน้นเน้นคุณภาพ
นั่นคุณภาพ
รสชาติต้องอร่อยและเรื่องคุณภาพด้วย เพราะว่ามันสามารถไปส่งนอกได้คนไทยกินได้
อ่า
เพราะมันจะมี A B C D แล้วก็ตกไซส์
อืม
ตกไซส์เรากินไม่หมดหรอกครับ เราก็ต้องขายแม่ค้าแกะแถวบ้านเรานี่แหละ ไปขายส่งต่อไปแกะตลาดไทย
อืม
ส่งไปตลาดไทยแล้วไปแกะอีกที ถ้าเขาเจอของดีมีคุณภาพเขาต้องซื้อ เพราะปลายทางเขาอยากกิน
อืม
ถ้าไปเจอเอาแบบเปลือกหนาๆเป้งๆแข็งๆแกะมาแล้วมีแต่มีแต่เม็ดเนื้อหน่อยเขาก็ไม่เอา <laughs> ขาดทุน
เขาเขาแกะขายสดหรือว่าแกะไปกวน
แกะขายสดครับ แกะใส่โฟมขาย
อืม
เพราะว่าไอ้ที่ไอ้ที่ซื้อไปคือเป็นทุเรียนที่ว่าถึงตกไซส์จริง แต่ว่าเป็นทุเรียนที่ว่าเกรดเอคือเนื้อเนื้อเต็มๆอ่ะแต่ว่าลูกมันอาจจะต่ำกว่านิดนึงอาจจะแบบแป้วนิดแป้วหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื้อมันสวยเขาก็เอาไปแกะ
อืม หนามสวย
น้ำสวยก็เอาไปแกะแบบใส่โฟมแล้วก็แพ็คอะไรเงี้ย
อืม อื ใน
ผมผมใช้มาตลอด
ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับเพราะว่าพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือนี่มากที่สุดในประเทศ
นะ
นะครับแล้วก็มีการลงทุนแล้วก็คนขยันด้วยเนาะ แล้วก็มาอ่าดูตัวอย่างหรือก็มาเอาสูตรลุงวีระได้
ได้ครับยินดีครับถ้าใครสนใจ
แล้ว อืม
สนใจอยากสั่งซื้อจะโทรมาหาผมก็ได้ครับหรือว่าโทรไปที่ดรกรสุขเกษมเลยก็ได้ครับ
อืม เออ
ถ้าโทรมาหาผมก็ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ในนามของสวนขนุนลุงวีระครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ในนามขนุนสวนขนุนลุงวีระครับผม
ท่านใดที่เล่น Facebook นะครับก็ค้นหาได้นะครับกดค้นหาเลยเขียนว่าสวนขนุนลุงวีระก็จะมีเพจออกมาให้ท่านได้ติดตามเนาะ
ครับผม
อ่าตอนนี้ก็ลดการปลูกขนุนแล้วเนาะ
ก็ลดลงครับเพราะว่าราคามันไปต่อไม่ได้
อืม
ครับ
อืมแล้วก็
คุณคุณภาพได้แต่ราคาไปต่อไม่ได้ก็จบเหมือนกันครับ
และต่อไปก็จะขยายทุเรียน
ก็จะขยายทุเรียนครับ
ปีนี้ขายทุเรียนได้ขยายเลย อ่า
ตอนนี้ก็ทุเรียนก็ทั้งสวนนี้แล้วก็สวนที่หลังบ้านก็รวมๆแล้วก็ หกเจ็ดร้อยต้นแล้วครับ
โอ้ พอไหมคิดว่าจะเอา
ก็ ก็จะลงอีกแปลงหนึ่งครับเพราะว่าให้เรามีพี่เลี้ยงก่อน
อืม
ตอนนี้เรายังไม่มีพี่เลี้ยงก็ยัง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 ไม่มีทุนจะลงให้มันมี
อืม อ่า
อ่าเป็นพืชเป็นเป็นสวนหลักไว้สักสวนก่อนพอเรามีเงินได้ลงทุน
อืม อ่ามีเงินทุนด้วยแล้วก็มั่นใจในวิธีการในสูตรของลุงวีระ
ต่อครับ ครับ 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 ครับแล้วก็ทำไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยเราก็จะ
อ่า อ่า
ทำง่ายขึ้น
อ่า แล้วก็จะ
ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของต้นไม้เข้าใจของต้นพืช เราก็จะทำสวนได้ง่ายขึ้น
อืม อ่าก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวลุงวีระเนาะอ่าจะได้มีอ่าความมั่นคงในในอาชีพเกษตรแล้วก็ มีพื้นที่ได้เรียนรู้ในสังคมเกษตรนะครับ
ได้ครับได้ครับ
อ่า โอเคเดี๋ยวขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอ่ามา อ่าสังเกตนะครับตั้งแต่เริ่มเลยลุงวีระเขาเริ่มงานมาอย่างไรลองดูในเพจแล้วกันว่าเขาเป็นคนอ่า มีอะไรประสบการณ์หรือว่าในการทำงานแนวคิดอย่างไรนะครับก็ลองไป ดูภาพเก่าๆดูได้ ครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมประสบความสำเร็จในการปลูกทุเรียนนะครับและ เปิดใจทดลอง RD สองห้าหนึ่ง ผมอยากให้ทดลองนะครับเพราะว่าการตลาดหรืออะไรต่างๆมันค่อนข้างจะยากเหมือนกันนะ
ครับผม
ทำทำเกี่ยวกับการปัจจัยการผลิตพืชเนี่ยแต่ว่างานวิจัยผมทำมานานนะครับเป็นหลายสิบปีนะครับ ก็มั่นใจแล้วก็ผ่านงานวิจัยจากหน่วยงานภาครัฐมานะครับก็สร้างความมั่นใจได้แล้วก็สร้างประโยชน์ได้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งลุงวีระเขาก็ ได้เห็นผลในในผลิตภัณฑ์หรือว่านวัตกรรมตัวนี้มีความเห็นใจกับลูกค้ามีความเห็นใจเกษตรกร
ครับ
เนื่องจากตัวเองเรียนเกษตรด้วยแล้วก็
เป็นชาวสวนด้วย
เป็นเป็นชาวสวนด้วย
อ่าถ้าชาวสวน
มีความเห็นใจ
ถ้าชาวสวนอยู่ไม่ได้ ร้านค้าจะอยู่กันได้ยังไง อันนั้นอันนี้คืออยู่ในความคิดจริงๆ เพราะดังนั้นถ้าชาวสวนอยู่ได้
ครับ
ร้านค้าก็อยู่ได้ แล้วก็ มันมันมีตัวอย่างมาให้เห็นอย่างตัวเย่นอย่างเช่นตัวอย่างของเกษตรกรที่ทำสวนลำไยโดนเอาเปรียบเอารัดเอาเปรียบจากผู้ค้า
ครับ
จากการเก็บเนี่ยผลผลิตเนี่ยเมื่อก่อนนี้บอกว่าถ้ามีลูกก็เห็นดอกอ่าเห็นดอกเห็นลูกเห็นเงินณปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเกิดการเอารัดเอาเปรียบเวลานั้นเสร็จเก็บก็เก็บแต่เอาที่สะดวกเอาแต่ที่ง่ายเหลือไว้เต็มหมดให้ดกขนาดไหนก็ขาดทุนได้นะ
ครับ
ถ้าเป็นแบบนี้ยังไงก็ไม่ยั่งยืนดูกันแล้ว ในเมื่อชาวสวนพังแล้วคุณจะไปเอารายได้จากที่ไหนมาใช่ไหมผู้ค้าเนี่ยเขาไม่ปลูกแล้วเขาทำไม่ได้ คุณก็ไม่มีผลกำไรผลผลตอบแทนที่จะมาเก็บผลผลิตเขาเพราะเขาทำไม่ไหว นะ
ครับ ก็มีชื่อเสียงและมีเขาเรียกว่าการเจริญเติบโตด้วย เขาเรียกว่ามี อุดมการณ์ก็ว่าได้นะมีหลัก มีหลัก ปฏิบัติมีหลักของการดำเนินชีวิตดำเนินธุรกิจของตัวเองนะครับ ท้ายนี้ขอให้คุณประทีปแนะนำ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งฉีดพ่นอัตราเท่าไหร่ครับ
อัตราในเรื่องของณตอนนี้จะต้องไม่พูดในเรื่องของการเอาดอกก่อน เพราะว่าสภาพอากาศแปรปรวนเนาะผมก็จะแนะนำให้ไปพ่นกระตุ้นท้องกิ่ง อัตราก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ให้ไปผสมกับพวก สาลายไซโตไคนิน หรือว่าปุ๋ยเกล็ดที่ไปในเรื่องของการชักนำให้เกิดตาดอก คือปุ๋ย สิบสาม ศูนย์ สี่ สิบหก พวกนี้คือปัจจัยการผลิตที่ส่งเสริมการออกดอกอ่ะก็ขอให้ทุกท่านได้โชคดีได้ผลผลิตได้ดอกได้ผลผลิตได้ลูกที่สวยงามกันทุกท่านทุกคนครับ
เดี๋ยวพยากรณ์ไปข้างหน้าถ้าถ้าดอกบานหรือว่าติดผลใช้แบบเดิมใช่ไหมครับ
ดอกบานติดผล ดอกบานติดผลอาจจะต้องมีการ ตัวเนี้ยก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิม คืออัตราหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร แต่ทางนั้นทางนี้ ในเรื่องของการติดผลก็จะต้องมีฮอร์โมนในเรื่องเกี่ยวกับขั้วเหนียวเนาะก็จะมีพวกออกซินพวกนี้เดี๋ยวหน้า step นั้นจะมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งพอบางครั้งพูดไปเนี่ยชาวสวนก็จำได้ไม่หมดนะตอนนี้ เพ่งจุดไปที่เรื่องการเอาดอกก่อน
เดี๋ยวเรามาถ่ายทำอีกทีหนึ่ง นะ ตอนที่ดอกบานนะครับโดยเห็นต้นทุเรียนจริงเห็นลูกทุเรียนจริงนะครับและมีการพัฒนา ทุกระยะนะครับตั้งแต่ใบจันทร์มีดอกมีดอกบานติด ผลแล้วก็ เก็บเกี่ยวนะครับแล้วมาดูคุณภาพเนื้อมาดู ตัวเงินที่จะได้รับนะครับต่อต้น หรือว่าต่อพื้นที่นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จทุกท่านเลยนะครับสวัสดีครับ
ละมุดหรือว่าลำไย
มีการ แนะนำอีกนิดนึงนะครับ หลังจากที่ ติดดอกแล้วนะครับ ก็ อยากแนะนำนิดนึงว่าเอา RD เนี่ย ขูดเป็นสีขาวนิดๆนะ พอเป็นดอกปุ๊บเนี่ยก็ทา ทาเลย
อ่าผิดผิดผิด
อ่าแค่นี้นะครับดอกจะไม่ร่วงละ
อ๋อ
ครับแต่ขูดให้เป็นสีขาว
อ๋อ
ขูดทั้งสองด้านก็ได้ อืม
คือ
ขูดขูดให้เห็นเปลือกสีขาว
ทำลักษณะนี้คล้ายๆกับที่เป็นเคมีที่เรียกว่าออกซินอ่าลักษณะเดียวกัน
อ่า อ่าคือเขาจะได้เข้าไป อ่าล็อก กระบวนการด้านใน ให้เข้มข้น
คือ คืออันนี้คือไม่ต้องผสมน้ำใช่ไหมครับ
เพียวๆ
อ๋อเพียวๆ
ครับ
คล้ายๆเราแต้มออกซินอ่า
ใช่ใช่
เพราะว่าชาวสวนเขาจะรู้จักออกซินกันอยู่ผมก็เห็นเห็นอยู่
อ่า
<laughs> แต่ผมไม่เคยใช้
อ่า แบบนี้ได้ผลลุงวีระเขาเอาไปใช้
ครับ อ่าครับ
ได้ได้ผล คือ ต้นอื่นร่วงหมดเลยแต่แกเอาไปทาตรงเนี้ย สามสิบลูกไม่ร่วงเลย
อ๋อครับ
ในช่วงที่ความชื้นสัมผัสมีมีน้อย
ครับ ครับ
มีปัญหา เพราะทุเรียนเนี่ยความชื้นสัมผัส มีเขาเรียกว่ามีอิทธิพลเนาะ
ครับ
ตอนดอกออกถ้าอากาศแห้งเกินอะไรร่วงหมดอะ
ใช่ครับอากาศสวิงอากาศเปลี่ยน
แต่ว่าถ้าเราทาตัวนี้มันจะไม่ร่วง
ครับ
ก็จะทำให้เราได้เงินเยอะมากขึ้น ถ้า เจอแบบวิกฤตอ่ะ
วิกฤตลูกลูกร่วง
ป้องกันป้องกันลุกร่วง พอติดดอก เต็มต้นเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทาเลย
ครับ
ครั้งเดียว นอกนั้นก็ฉีดดอกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ถ้า มีการ ฉีดพื้น ฉีดพื้นก็ประมาณมีคนเอาไปใช้ สองร้อยซีซี ต่อน้ำไอ้ ร้อยร้อยซีซี ต่อน้ำสองร้อยลิตร สองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
อ่า น้ำยี่สิบลิตรเนี่ยใส่สองร้อยซีซี แล้วก็ฉีดฉีดที่ที่พื้นใบ ใบทุเรียนจะเงา แก่เร็วสวยอะไรเงี้ยนะเทคนิคการใช้ RD เยอะนะครับ มี มีอีกมากใน ในการใช้เพราะว่าพอฉีดไป ทำให้ดินเนี่ยมีจุลินทรีย์เยอะดินมีชีวิตขึ้น แล้วก็เศษ ใบไม้แห้งอะไรต่างๆก็ปล่อย อาหารลงไป นะครับ ให้เป็นอันนี้เขาเรียกฮิวมัส พอเขา แตกย่อยสลายเนี่ยละลายลงไป ก็กลายเป็นฮิวมิกแต่ตัวที่เอาไปเร่งหรือว่าควบคุม การแย่งออกซิเจนน่ะก็มีตัวนี้ ฉีดพ่น ทุกสิบห้าวัน เพราะว่าถ้ามีขบวนการ เสริมเข้าไป มีจุลินทรีย์ดึงออกซิเจนเข้ามาช่วยรากรากหายใจได้เยอะ แต่ถ้าใบร่วงหนาเนี่ยเขาจะแย่งออกซิเจนมาย่อยสลายใบ รากก็จะขาดออกซิเจน พอรากขาดออกซิเจนปั๊บใบมันก็จะเหลืองหน่อยเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ช็อกมันจะมันจะช็อก
อืม
แต่แต่บางๆนี่ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
แต่ไอ้ไอ้เดินไปหนาเหยียบไปนุ่มเลยอันนั้น มีมีผล แต่ตัวนี้ถ้าฉีดไปทุกสิบห้าวันมันจะช่วยได้
ย่อยสลายหมด
สองร้อยซีซี ต่อ อ่ายี่สิบลิตร
ครับ
ก็ฉีด เนี่ย ทุกสิบห้าวันช่วยได้เยอะเลยฉีดพื้น รากดีแล้วก็อากาศต่างๆออกซิเจนเพิ่มขึ้นจุลินทรีย์เพิ่มขึ้น แล้วก็ใบย่อยสลายได้ได้ดี